ดอกไม้ป่าสีม่วงสวยๆนะพุ่มเบ้อเร่อเลยนะคะ เวลาเราเข้าในในป่าลึกๆอ่ะเราจะเห็นดอกไม้ป่าที่แบบสวยงามมากเลยนะ จะแบบหลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เดินผ่านๆมายังเห็นแค่เห็นแค่ดอกอันนี้อยู่เลยไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนบ่ายนะคะ เราก็มาเดินป่าเดินเขากัน หน้าร้อนค่ะ อากาศก็จะดี ส่วนมากเราก็มาเดินแบบนี้แหละ ออกกำลังกาย เหมือนได้มาเดินเล่นเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย แดดร้อน แดดร้อนมาก ดูธรรมชาติในป่าเขา เป็นป่าแบบว่าธรรมชาติล้วนๆเลย แต่เขาก็จะมีทางให้เราเดินเนี่ยแหละค่ะ ทางเล็กๆ เส้นทางเล็กๆนะคะ ในป่าเขา ลมพัดเย็นสบาย สมบุกสมบันค่ะ เวลามีวันหยุดแต่ละทีก็ เดินป่าเดินเขาปั่นจักรยานบ้าง ส่วนมากก็จะทำกิจกรรมซะส่วนใหญ่ ต้นไม้อะยังหักล้มอยู่เลย เหนื่อยนะคะ เดินขึ้นเขามามันก็จะเหนื่อย ดูต้นไม้หักล้มเต็มไปหมดเลย เห็นไหมเนี่ย จะหักล้มอย่างเงี้ยแหละค่ะเต็มไปหมดเลย ในป่า ครั้งที่แล้วไง ที่มีลม ลมพายุแล้วก็หิมะตกลงมา ต้นไม้ก็ล้มเยอะ ไม่ได้เดินนานแล้วนะ ที่แบบเดินขึ้นเขาแบบนี้ค่ะ อันนี้แบบก็จะแบบเป็นเขาแบบขึ้นเนินอย่างเงี้ยเลยนะ หมดแรง เราจะไปตรงสะพาน สะพานข้ามระหว่างภูเขาฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ห่อ ห่อน้ำห่อผลไม้มากิน มองไปตรงไหนก็จะเป็นแต่ป่าไม้ภูเขาเต็มไปหมดนะคะ เราก็เดินป่าเดินเขา อยู่กับธรรมชาติที่เรามี อยู่กับธรรมชาติที่เราคุ้นเคยค่ะ ทางขึ้นเขานะคะ เป็นเนินเลยนะ เดินมาก็หอบมา เป็นทางเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ เดินในป่าในเขา เขาก็จะมีเส้นทางให้เราเดิน มีแต่ป่าไม้มองไปไหนก็มีแต่ป่า แต่ว่าไม่น่ากลัวหรอกค่ะที่เนี่ย แต่ว่าเวลาเราไปไหนเราก็ไม่เคยไปคนเดียวหรอกก็ไปกับแฟน เข้ามาลึกๆอ่ะมันจะมันจะเย็นๆค่ะ มันจะร่มรื่นเย็นๆสามสิบเอ็ดองศา แสบผิวเลย เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากทะเลที่ที่ไปพักร้อนมาที่มาลดีฟอ่ะ แบบว่าร้อนมาก ใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายอ่ะโลดโผน เตรียมน้ำมานะคะ เตรียมน้ำมา แล้วก็มีกล้วยนะคะ ไหนละกล้วย กล้วยสองลูก กล้วยสองลูก น้ำสองขวด อันนี้ก็อีกขวดหนึ่ง แล้วก็มีของก๊อบแก๊บมากินด้วยก็คือมะม่วง มะม่วงตากแห้ง
อร่อย อร่อยแต่ว่าชอบติดฟัน เคี้ยวกินเล่นๆค่ะ
เหงื่อแตกพลั่กๆเหงื่อเปียกมาเลย เปียกหัวมาเลย ได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย มาถึง เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลามันเปลี่ยนนะคะ บางทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเกือบเที่ยงคืน บางทีก็ตื่นมาตอนตีห้า มันแล้วแต่ แล้วแต่วันค่ะ เหมือนร่างกายยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ มาอยู่แต่ในป่า อยู่ชนบทแล้วก็ยังแบบว่าต้องเข้าป่าตามซอกตามซอยขึ้นเขาลงเขานะคะ ชีวิตก็คืออยู่อย่างเงี้ยแหละ อยู่กับธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ อุ๊ย นานๆทีนะคะ จะได้เข้าเมืองกับเขาไปช้อปปงช้อปปิ้ง แบบว่าได้ซื้อเสื้อผ้าได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆกับเขาทั้งทีนะคะ แต่ละครั้งก็มีแต่เนี่ยแหละ มีแต่เสื้อผ้ากีฬานะคะ เพราะว่าแบบแฟนพาแต่โลดโผนอยู่ตลอดเวลาเลย อู้ผีเสื้อ ผีเสื้อบิน <laughs> โอ้ย เอาพกยาหอมยาดมมาด้วยนะเนี่ย ยาดมยาหอม ไปไหนต้องพกตลอดค่ะเนี่ย ยาดมยาหอมพกมาไว้ดม มีแรงนะ มันเหนื่อยจริงๆนะ พอเหนื่อยเวลานั่งพักแล้วมันก็มีแรงค่ะ มีแรงแล้วเวลาเดินลงเขามันจะไม่เหนื่อยมากเท่ากับเราเดินขึ้นเขาไง เวลาเราเดินขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหแบบกำลังเราแบบว่าเขาแบบดึงกำลังเราไปหมดเลยนะ แบบอืดมากนะคะ ฝืดมากอะแต่เวลาเดินลงเขามันจะง่ายแล้วไง เหมือนมันจะไม่ยากละ เหมือนเราปั่นจักรยานลงเนินกับขึ้นเนินอะ อุ๊ย เปิดยากอ้าวเปิดได้ละ ดมยาดมสักฟืดหนึ่งก่อน พอมีแรง นั่งพัก ส่วนมากตรงนี้เขาก็จะมานั่งพักกันตรงนี้แหละค่ะ เวลาคนที่เขาเดินป่าเดินเขาเขาก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้กันละค่ะ หยุดตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็มานั่งกิน กินข้าว กินน้ำ กินผลไม้ที่เขาห่อมา พอเขานั่งพักมีแรงเขาก็ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกลับบ้านอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆว่าถึงที่หมายละกลับบ้านละอย่างเงี้ยค่ะ มีแรง ได้ยินเสียงน้ำตกนู่นไกลๆ โอ้ไม่มีสักคนเลยนะเนี่ย ไม่มีสักคนเลย มาเดิน ปกติเขาจะมาเดินกันเยอะ เพราะว่าอากาศดีๆอย่างเงี้ย อุ๊ย มด มดตัวเบ้อเร่อเลย วันนี้นะคะ ผึ้งก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ชมธรรมชาติในป่าเขา แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ